เอามาท่องท่องกอไก่จบก่อนนะ กอเอ๋ยกอ
ไก่
ขอไข่
ในเยา
ขอขวด
หงง
คอ
เรือ
ควาย
เรือ
คอควาย
เข้านา
คอคน
ขึงของ
คอระฆัง
ของ ผา
งองู
ใจกา
จอจาน
ไทยดี
ชอชิง
ตีดัง
ชอช้าง
บิงหนี
ซอโซ่
ลำ ลำที
ชอเชอ
คู่วัน
ยอหญิง
โสภา
ดอชฎา
สวมพัน
ตอปะตัก
หุนหัน
ถอฐาน
เขา เขาเข้ามาลง
ทอนางมณโฑ
นาเขา
ทอผู้เฒ่า
ดนยง
นอเณร
ไม่มอง
ดอเด็ก
ตรงนี้มัน
ตอเต่า
ยังตุง
ถอถุง
เบกน
ทอทหาร
อดทน
ทอธง
คนนิยม
นอหนู
กุก ไว้
บอใบไม้
ทับ ผม
ปอป้า
กุม
หอผึ้ง
ทำเรื่อง
ฝอฝา
ทนทาน
พอพาน
บังตัง
ฟอฟัน
เสียเจียง
พอสำเภา
กัง ใบ
มอม้า
คึกหักคัก
ยอยักษ์
เขี้ยวใหญ่
รอเรือ
พาไป
ลอลิง
ตายาว
วอแหวน
ลง ยา
สอสารา
เงียมเงา
สอฤาษี
นวลยาว
สอเสือ
เดาขานอง
หอหีบ
ใจ ปะ
ลอจุฬา
พายอง
ออ่าง
เมืองเงง
ฮอ
ฮอฮอฮอนุ่งนง ตาโต
โอ้เก่งมาก <laughs> ให้รางวัลจุ๊บหนึ่งที โอเค
ปู ตาย
โอเค เดี๋ยวสักครู่